สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ตุ้ยก็แวะเข้ามาทักทาย เหมือนอย่างเช่นทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็วันวันอะไรคะ วันศุกร์แล้วนะคะ ก็เป็นวันที่มีความสุขนะคะ ตอนแต่ก่อนที่เราจะมีความสุขเราต้องมาทำอะไรกันก่อนนะคะทุกๆคน เหมือนในทุกๆวันนะคะ เราก็ต้องมาตอบรับพลังงานที่ดีๆ แล้วก็มาแบ่งปันพลังงานที่ดีๆให้กับทุกๆคนค่ะ ก็วันนี้นะคะวันศุกร์แล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขให้สมกับเป็นวันศุกร์นะคะ ก็ เอ่อจริงๆก็เป็นวันเกิดของตุ้ยด้วยนะคะ อ่าไม่ใช่วันเกิดนะคะ ก็คือตุ้ยเกิดวันศุกร์นะคะ ก็ เอ่อคนวันศุกร์จะเป็นอย่างนี้กันทุกคนไหมคะ อ๋อ ก็ไม่นะคะ ก็แล้วแต่บุคลิกของแต่ละคนนะคะ วันศุกร์ก็เราก็ทำตัวให้มีความสุขนะคะ ยังไงตุ้ยก็ขอส่งต่อพลังงานแบ่งปันพลังงานที่ดีๆ ที่ ที่ตุ้ยมีให้นะคะ พลังงานอันบริสุทธิ์นะคะ ให้กับ ทุกๆคนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อการจุดช่วยการเยียวยาให้กับคนที่มีความทุกข์อยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกข์น้อยลงทุกขณะนะคะ จนมีความสุขในวันศุกร์นะคะ <laughs> ส่วนคนที่มีความสุขอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็พอทุกคนมีความสุขแล้วนะคะ ทุกคนก็พร้อมที่จะแบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้าง เรานะคะ โดยเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ เราต้องให้ความสุขกับตัวเองก่อน แล้วก็แบ่งปันความสุขให้กับคน รอบๆข้างเรานะคะ หรือหรือคนที่เรารักนะคะ จริงๆแล้ว เอ่อ ความสุขอะค่ะ ไม่ เราไม่จำเป็นจะต้องให้เฉพาะคนที่เรารักเท่านั้นนะคะ ตุ้ยมองว่าความสุขเราสามารถแผ่หรือแบ่งปันออกไปให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เรารักนะคะ ใครก็ได้ค่ะ เรา แบ่งปัน เอ่อ ส่ง ส่งพลังงานนั้นออกไป พลังงานความสุขนั้นออกไป ส่งไปมันก็อยู่ที่ว่า ใครเขาจะเปิดรับความสุขที่เราได้แบ่งปันออกไปหรือเปล่านะคะ ก็ ก็เลยแบบ เอ่อ ตุ้ยก็เลย อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่แบบทำให้ตุ้ยรู้สึกว่า เออ ตุ้ยได้แบบ พอหลังจากที่ทุกเช้าอะค่ะ ตุ้ยก็จะมา อยู่กับความสงบ อยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับธรรมชาติ ข้างในแล้วธรรมชาติข้างนอกการหล่อ หลอมรวม พลังงานทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งภายในและภายนอกให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งปันออกไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่ตุ้ย เอ่อ ตุ้ยคิดว่าก็คงต้องทำ คงจะทำแบบนี้ไปในทุกๆวันนะคะ ยกเว้นวันไหนที่เรารู้สึกว่า เอ่อ พลังงานเราแบบ อืม drop ลงไปเยอะ หรือว่าไม่สามารถจะมีพลังงานที่ดีๆ พลังงานบริสุทธิ์ที่จะแบ่งปันออกไป เราก็ควรจะหยุด พักก่อนนะคะ ค่ะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ตุ้ยก็มีเรื่องของสรรหามาคุย โดย TuiNuiJung นะคะ หลายๆคนก็อาจจะมีถามเข้ามาว่า เออ อาจจะเห็น เห็นตุ้ยหรือมีความคุ้นเคยกับตุ้ยตั้งแต่อดีตมาแล้วนะคะ อดีต อดีตปัจจุบันชาตินะคะ ไม่ใช่อดีต อดีตชาตินะคะ ก็คือปัจจุบันชาติ ก็เห็นอดีตแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นเรื่องราว รับรู้เรื่องราวต่างๆของตุ้ยมาบ้าง เห็น เห็น เห็นใน อาจจะบางคนอาจจะอยู่ในชีวิตของตุ้ย หรือบางคนอาจจะเห็นผ่านโซเชียล ผ่านการโพสต์ ผ่านสื่อ Facebook ผ่านโซเชียลต่างๆ ที่ซึ่งแบบอันนี้อาจจะเป็นลักษณะส่วนบุคคล หรือหลายๆคนอาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตุ้ยก็คือ เอ่อ ชอบ ชอบโพสต์เรื่องราว โพสต์ เอ่อ เหตุการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นกับเราผ่านโซเชียลนะคะ ซึ่งถามว่าจริงๆมันก็อาจจะมีเป็น เป็น เป็นดาบสองคม อาจจะมีทั้งมุมดีและมุมไม่ดีนะคะ แต่ตุ้ยก็เลือกที่จะมองมุมดีนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งมุมที่ไม่ดีของมันนะคะ ในการโพสต์สื่อโซเชียลนะคะ สำหรับมุม มุมดีของตุ้ยก็คือมันก็เป็นการ บอกเล่าเรื่องราวนะคะ หรือสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในอดีต เอ่อ ในปัจจุบันและรวมถึงในอนาคต เพราะว่าเรามองว่า ปัจจุบันนะคะ มันก็จะกลายเป็นอนาคตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นการสื่อสารเท่านั้นเองนะคะ สื่อสารในทางในชีวิตประจำวันของเราหรือในเรื่องราวต่างๆของเรา ส่วน ใน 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 ในมุมมอง ในทางที่แบบ ทางลบก็อาจจะเป็น เป็นช่องทางอะไรอย่างเงี้ยของพวก ที่ไม่หวังดีหรืออะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็อาจจะต้อง ให้ความระมัดระวังเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เราละเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นช่องทางสำหรับผู้ไม่หวังดีของกับเราหรือคนที่เขาคิดไม่ดีก็ได้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราระมัดระวังนะคะ หรือป้องกันแล้ว ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ อันนั้นก็คงแบบ เป็นเหตุสุดวิสัยนะคะ ทุกๆคนก็อันนี้ตุ้ยก็แค่อยากจะมาเล่าแล้ว แล้วก็มาแบ่งปันเฉยๆนะคะว่า เอ่อ มันก็แล้วแต่มุมมองนะคะ แต่โดยส่วนตัวของตุ้ย ตุ้ยมองว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย นะคะ ทุกคนก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตุ้ย บางคนก็อาจจะถามว่า เออ วันวันหนึ่งอะชีวิตตุ้ยแบบ มีเป้าหมายในชีวิตไหม จริงๆถามว่าตุ้ยก็มีนะคะ ตุ้ยก็เป็นคนมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนเลื่อนลอย ก็แต่เป้าหมายของของตุ้ยนะคะ ส่วนใหญ่อะตุ้ยจะแบ่งเป้าหมายของตุ้ยอะออกเป็นสองส่วน คืออดีตเนี่ย คือถ้าถามว่ามันจะมี keyword สาม keyword ที่ที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตของของตัวตุ้ยเอง หรือแม้กระทั่งกับทุกๆคนเองนะคะ keyword แรกก็คือ คำว่าอดีต อันที่สองก็คือปัจจุบัน และอันที่สามก็คืออนาคต คืออดีตอะค่ะ ตุ้ยมองว่าในความรู้สึกของตุ้ยนะ ของความเห็นส่วนตัว อดีตก็คือเป็น เป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว เรากลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว แต่ถามว่าอดีตก็คือบทเรียน หรือการเรียนรู้ หรือการเติบโต หรือโอกาสต่างๆ ก็แล้วแต่ หรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นแล้ว เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แต่เราได้เรียนรู้กับมัน ได้เติบโตกับไปกับมันนะคะ นั่นก็คืออดีตของตุ้ย ส่วนปัจจุบัน ปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะก็คือ ณที่เราเจอ ณตอนนี้เขาก็เรียกว่าปัจจุบันขณะ ณที่ตุ้ยกำลังสื่อสารหรือพูดคุยอยู่ก็เรียกว่าปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะมันก็อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์นะคะ เราตุ้ยจะเรียกว่าปัจจุบันขณะ ปัจจุบันตุ้ยมีเป้าหมายในชีวิตไหม มีนะคะ เป้าหมายในชีวิต คือตุ้ยจะแบ่งเป้าหมายชีวิตของตุ้ยอะออกเป็นสอง สองส่วนใหญ่ๆ ก็คือเป้าหมายชีวิตในปัจจุบันขณะกับเป้าหมายชีวิตในอนาคต คำว่าเป้าหมายชีวิตในปัจจุบันขณะก็คือณช่วงเวลา ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะเวลาเนี้ยค่ะ อันนี้ตุ้ยจะให้คำจำกัดความว่าเป็นเป้าหมายในปัจจุบันขณะ ส่วนเป้าหมายชีวิตในอนาคตก็คือมันเหมือนกับเป็นภาพความคิดอะค่ะ ภาพความคิดและจินตนาการของเราที่เราอยากจะเห็นในอนาคตของเราว่าอนาคตฉันจะต้องเป็นแบบนี้นะนะคะ ทีนี้ตุ้ยจะมาพูดมาสรรหามาคุยในส่วนของเป้าหมายในปัจจุบันขณะของตุ้ยนะคะ อันนี้ตุ้ยมีการจดบันทึกไว้ด้วยนะคะ ณวันนี้เลยนะคะว่าตุ้ยมองเอ่อเป้าหมายในชีวิตณปัจจุบันขณะของตุ้ยยังไง ซึ่งตุ้ยแบบณจุณตอนนี้ที่ตุ้ยเห็นภาพนะคะ ในในปัจจุบันขณะก็คืออยู่สามข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือเอ่อเป้าหมายในชีวิตการทำงานของตุ้ยนะคะ ก็คือปัจจุบันตุ้ยทำงานทางด้านตรวจสอบ อยู่บริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ ก็ขอขออนุญาตขอสงวนสิทธิ์ไม่เอ่ยชื่อบริษัทนั้นแล้วกันนะคะเอ่อเป้าหมายในชีวิตในส่วนของการทำงานปัจจุบันของตุ้ย ก็คืองานทางด้านตรวจสอบภายใน ตุ้ยคิดว่าก็คือเป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ของเรานะคะ ที่เราจะต้องทำหน้าที่ในส่วนนี้ให้ดีที่สุด คำว่าดีที่สุดของตุ้ยนะคะ คือมาตรฐานของคำว่าดีที่สุดของแต่ละคนนะคะ อาจจะไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งเราจะเอาความรู้สึกของเราเป็นหลักก่อน แล้วก็เราก็จะมีเกณฑ์ เกณฑ์การทำงานนะคะ ว่าความรับผิดชอบของเราอ่ะ มันต่อผู้อื่น ต่อบทบาทหน้าที่ของเราอ่ะ มันเพียงพอไหม อันนั้นก็คือตุ้ยมองเรื่องของบทบาทหน้าที่นะคะ ในส่วนของที่เป้าหมายที่สอง เป้าหมายชีวิตในในปัจจุบันขณะในข้อที่สองก็คือ การทำงานอิสระ การเป็นตัวของตัวเอง การ การ สื่อสารการเป็นตัวของตัวเองนะคะ ก็ก็คือเหมือนเหมือนนะคะ ที่ตุ้ยมาทำช่องสรรหามาคุยโดย TuiNuiJung นี่ก็คือเป็นการทำงานอิสระ การสื่อสาร การบอกบอก บอกตัวตนของตัวเองนะคะว่า เอ้ย เราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ สื่อสารออกไปเป็นพื้นที่ในการสื่อสาร คือการทำช่อง YouTube ของตุ้ยนะคะ ส่วนหน้าที่ข้อที่สามก็คือ เป้าหมายที่สามหรือหน้าที่ที่สามของตุ้ยก็คือ หน้าที่การเป็นแม่ของลูกนะคะ แม่ของลูกก็คือตอนปัจจุบันตุ้ยมีลูกอยู่หนึ่งคนนะคะ ก็คือน้องใบบุญนะคะ ตุ้ยบอกว่าอันนี้ก็คือเป้าหมายในชีวิตของตุ้ย คือการทำหน้าที่แม่ของลูกอะค่ะ ก็คือตุ้ยก็ยังเหมือนอย่างที่ตุ้ยเคยสื่อสารให้ทุกคนฟังนะคะ หน้าที่ของแม่นะคะ คือยังไงเราก็ต้องมีไปจนชั่วชีวิต ที่เราได้มีลูกคนนี้นะคะ คือยังไงหรือจนกว่าที่เราจะพาจากกันก็คือจากตายนะคะ เราสุดท้ายแล้วยังไงบทบาทหน้าที่ของการเป็นแม่ของลูก เราก็ยังต้องทำอยู่นะคะ สำหรับตัวตุ้ยนะคะ อันนี้คือตุ้ยในความรู้สึกของตุ้ย อันนี้ตุ้ยไม่ไม่ได้ไปพาดพิงการเป็นแม่ของใครนะคะ แต่ว่าในในการบทบาทการเป็นแม่ของตุ้ย ตุ้ยมองเรื่องของ การเป็นคน เฝ้าคอยสังเกต และคอยส่งเสริมและสนับสนุน การเติบโตของลูกเท่านั้น อันนี้ก็คือเป็น keyword ที่ตุ้ยที่ตุ้ยใช้เลี้ยงเลี้ยงน้องใบบุญนะคะ ว่าก็คือ หน้าที่หลักๆก็คือเราเราเป็นคน คอยสังเกตและคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนการเติบโตของเขา เพราะว่าถ้าเราทำหน้าที่แค่ตรงนี้นะคะ เราจะไม่เข้าไปแบบเหมือนไปจัดการไป ไปเอ่อเขาเรียกอะไรนะไปแทรกแซงการเติบโตของเขาอะค่ะ แต่เราเป็นเพียงคนเฝ้าสังเกต แล้วคอยดูว่า เขาต้องการให้เราส่งเสริมหรือคอยสนับสนุนในเรื่องใดบ้าง อันนี้ก็คือเป็นแค่ บทบาท เท่านี้เองนะคะสำหรับตัวตุ้ยนะคะ ตุ้ยตุ้ยก็คิดว่าอันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายสามข้อใน เป้าหมายในชีวิตในปัจจุบันขณะของตุ้ยนะคะสามข้อ ส่วนเป้าหมายในชีวิตในอนาคตของตุ้ยก็คือเป็นภาพที่ตุ้ยอยากเห็นตัวเองในอนาคตนะคะ และก็คือมีอยู่แค่สองข้อเท่านั้นนะคะ ก็คือ ข้อแรกก็คือย้อนกลับไปที่เป้าหมายในปัจจุบันขณะของตุ้ยนะคะ ก็คือการทำทำทำเป้าหมายในปัจจุบันขณะจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเราไม่รู้อะค่ะทุกๆคนว่า อนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างกับเป้าหมายในชีวิตในปัจจุบันขณะของเรานะคะ นั่นก็คือ เป้าหมายในอนาคตข้อแรกของตุ้ยนะคะ ส่วนเป้าหมายในอนาคตข้อที่สองของตุ้ยก็คือการยุติบทบาทหรือยุติหน้าที่ใน ในอนาคตในเป้าหมายในปัจจุบันขณะในส่วนของที่เป็นข้อหนึ่งและข้อสอง ข้อหนึ่งข้อสองคืออะไรคะ ข้อหนึ่งข้อสองก็คือการทำงาน ประจำนะคะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือการทำงานอิสระ ข้อหนึ่งข้อสองข้อนี้ คือในอนาคตตุ้ยคิดว่าคนเราก็ต้องมีชีวิตเกษียณใช่ไหมคะทุกคน เราก็ต้องเกษียณตัวเอง ภาพในภาพเกษียณของตุ้ยก็คือการกลับไปอยู่ ในที่ที่ใดที่ที่ใดก็ได้ที่แบบ อยู่ มุมใดของบนโลกใบนี้นะคะ ที่มีความสงบ กลับมาได้การได้กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับธรรมชาติ หรืออาจจะมามาใช้ชีวิตอยู่กับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งมันเป็น question mark อยู่ อันนั้นใครก็ไม่รู้นะคะ อาจจะไม่มีใครก็ได้ อาจจะเป็นแค่ตัวตุ้ยคนเดียว หรืออาจจะเป็น ลูกสาวก็ได้อะไรเงี้ย คืออันนั้นก็เป็น question mark ว่ากับใครสักคนหนึ่ง ที่เราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อะค่ะ กับความสงบด้วย อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับความสงบ เพื่อเตรียมความเตรียมพร้อมที่จะคืนกายคืนใจนี้ให้กับ สู่ธรรมชาติเดิมแท้ก็คือกลับไปสู่ธรรมชาติ คือตุ้ยมองว่ากายใจณปัจจุบันนะคะ มันเป็นเพียงการยืมอาศัย การ ยืมใช้ ยืมอาศัยทำประโยชน์ตนเองและประโยชน์ผู้อื่น ให้ได้มากที่สุด ให้สมกับที่เราได้เกิดมาค่ะ ได้มาเรียนรู้ อะไรต่างๆบนโลกใบนี้ แล้วก็ได้มา แบ่งปัน เรื่องราวต่างๆ แบ่งปันสิ่งดีๆต่างๆให้กับ คนที่เราได้มาพบเจอที่เราได้มาเกี่ยวข้องอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแค่ เป็นส่วนส่วนหนึ่งที่เราได้เกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ที่ตุ้ยมองไว้นะคะ ก็ เป็นเป้าหมายที่ตุ้ยมองก็คือเป้าหมายในปัจจุบันและเป้าหมายในอนาคตนะคะ แล้วทุกคนละคุณคุณล่ะคะมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองหรือยัง ถ้ายังก็ลองนะคะ ลองเขียนออกมา คือพอพอเราได้เขียนออกมา เราก็จะเห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะว่า ปัจจุบันขณะเรามีเป้าหมายชีวิตคืออะไร และอนาคตเราอยากเห็นภาพตัวเองในอนาคตยังไงนะคะ ลองเขียนออกมาดูนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตุ้ยเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ลองกลับเข้ามาถามตัวเองนะคะ พอถามตัวเองเสร็จแล้วเราลองเขียนออกมานะคะ เราก็จะเห็นภาพ แล้ว เอ่อ เราก็ลองได้กลับมาทบทวนมา มาตรวจสอบด้วยนะคะว่า เอ๊ะ เป้าหมายเรายังเป็นเป้าหมายเดิมอยู่ไหมนะคะ ซึ่งจริงๆถามว่าเป้าหมายในชีวิตอะค่ะ เปลี่ยนแปลงได้นะคะทุกๆคน มันไม่จำเป็นว่า จะต้องเป็นอย่างนี้เป๊ะๆนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรหรือสถานการณ์ต่างๆ อะไรที่จะเข้ามาในชีวิตทำให้เป้าหมายเราเปลี่ยนไปไหม แต่ว่าอย่างน้อยการที่เราเขียนเขียนออกมาให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ เราได้เห็นภาพแล้วว่าอ๋อมันคือแบบนี้นะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเผื่อใจเตรียมเตรียมเตรียมกายเตรียมใจไว้กับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ก็ยังไงตุ้ยก็ต้องไปทำงานก่อนนะคะ ไว้แล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะคะว่ามาสรรหามาคุยกันใหม่นะคะ ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ไปทำงานก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ